เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของผมบ้าง ทั้ง 2 อย่างนี้ต้องมาคู่กัน ผมเริ่มมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวขององค์ประกอบร่างกายของผมมันเริ่มเปลี่ยน เกิดว่าใครไม่อัปเดตนะครับ คุณเนี่ยตามหลังคนอื่นในไกลมากๆจริงๆครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ผมเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายจากการเป็นนักเพาะกายเนี่ยมาเป็น Hybrid Athlete เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของผมบ้าง บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แบบสุดๆครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาอัปเดตชีวิตส่วนตัวของผมให้ฟังครับ ซึ่งอย่าเพิ่งปัดหนีไปไหนนะครับ การอัปเดตนี้ครับผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ชื่นชอบเรื่องของฟิตเนสหลายๆคนที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ย การออกกำลังกายเนี่ยมันมีเพียงแค่เส้นทางเดียวหรือเปล่าวะ ตอนนี้ในประเทศไทยครับเรื่องของการเพาะกายเนี่ยเรียกว่าเป็นที่นิยมแบบสุดๆเลยครับ ระบบการฝึกแบบเพาะกายนะครับมีความแพร่หลายเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ส่วนใหญ่เทรนเนอร์นะครับก็จะใช้ระบบการเพาะกายเนี่ยนะครับเข้ามาใช้กับตัวของนักเรียนนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าระบบของการเพาะกายครับเป็นระบบที่มีความ effective สูงมากในเรื่องของ hypertrophy คือเรื่องของการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ การเพาะกายครับยังมีจุดที่เรียกว่าขาดอยู่นะครับ นั่นคือเรื่องของ endurance training ครับ ซึ่งพอมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผม มันเลยเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นในวงการฟิตเนสนะครับผมของโลกใบนี้ครับ คือการมีสิ่งที่เรียกว่า Hybrid Athlete Training ก็คือเป็นการฝึกแบบผสมผสาน ก็คือจะเป็นการฝึก weight training เพื่อการสร้างมวลกล้ามเนื้อแบบจริงจัง และควบรวมเข้ากับการฝึก endurance ก็คืออาจจะเป็นการวิ่ง หรือว่าการปั่นจักรยาน พวกนี้ครับผมจะเป็นการฝึกในยุคใหม่นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆครับผมนะครับ จริงๆเนี่ยนะครับมันมีการอัปเดตกันมาเนี่ยนะครับมีการใช้คำนี้กันมาเนี่ยประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ ซึ่งคนแรกที่พูดคำนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกๆนะครับคือตัวของนิกแบร์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคืออเล็กซ์เฟียดานะครับซึ่งทั้งสองคนนี้ครับผมก็คือจะชื่นชอบในเรื่องของการเล่น weight training นะครับเป็นจริงเป็นจัง แต่ก็ชอบที่จะวิ่งด้วยเช่นกันครับผมชอบที่จะฝึก endurance training ครับก็จะมีการแบบเล่น weight แบบจริงจังนะครับเป็นนักเพาะกายด้วยนะครับแล้วก็ไปแข่งวิ่งมาราธอนกับเขาด้วย ซึ่งมันเป็นการสวนกระแสแบบสุดๆครับเพราะว่าสมัยก่อนแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยนะครับก็มีความเชื่อแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นกล้ามแล้วนะครับแล้วเราไปวิ่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งไปฝึกวิ่งมาราธอนครับจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะครับผมมันแกรนมันไม่โตนะครับผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วครับแต่ว่า พอมันมาแบบนี้ปุ๊บมันมีคนทำให้เราดูครับ ปรากฏว่าเฮ้ยมันเป็นการล้มล้างความเชื่อเก่าๆครับ มันกลายเป็นว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมเนี่ยตีกรอบความคิดตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจะเป็นนักเพาะกายเราอยากกล้ามสวย เราก็ไม่ควรที่จะวิ่งเนาะนะครับ แต่ผมจะบอกว่างี้ว่าปัจจุบันนี้ครับ ผมหันมาวิ่งแล้วครับ และผมสามารถวิ่งได้ครั้งละ 10 กิโล ต่อครั้งนะครับผม เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของผมบ้างครับ แต่นี่คือเล่าให้ฟังก่อนว่าความเป็น Hybrid Athlete นะครับ ก็คือพูดง่ายๆครับ ก็คือการฝึก strength training นะครับ คือการฝึกพละกำลังนี่แหละ การฝึกเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมีการฝึก endurance ก็คือการฝึกความทนทานเนี่ยนะครับ เข้ามาควบรวมด้วยนะครับ ทั้ง 2 อย่างนี้ต้องมาคู่กันนะครับ ทั้งการฝึกพละกำลังนะครับ แล้วก็เรื่องของการฝึกความทนทานก็คือตัวของการฝึก endurance นั่นเองเนาะนะครับผม ก็คือ lifting แล้วก็ running นั่นเองครับ ทีนี้นะครับพอ ผมมีโจทย์ใหม่ครับ คือการที่ผมเนี่ยนะครับจะไปแข่งขัน Hyrox นะครับผม แล้วก็พอมันต้องทำแบบนี้นะครับ แปลว่าผมจะต้องไปซ้อมวิ่งนะครับ และประกอบกับการที่ผมเนี่ยนะครับไปอัปเดตข้อมูลนะครับ ไปเรียนเพิ่มเติมไปศึกษาเพิ่มเติมมาครับ โดยล่าสุดครับผมไปเรียนคอร์สที่มีชื่อว่า Strength and Conditioning Specialist ครับผม แล้วก็ไปเข้าสู่โลกของนักกีฬาอาชีพครับ คือต้องบอกก่อนว่าใบ cert ใบนี้นะครับ ใช้สำหรับการฝึกสอนนักกีฬาอาชีพโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งผมไปเจอระบบการกิน ไปเจอระบบการฝึก ไปเจอระบบการเล่น weight training ไปเจออะไรต่างๆ นานาหลายอย่างมากๆครับ ที่ support ว่าเราสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อ และเราสามารถที่จะวิ่งได้และวิ่งเป็นจริงเป็นจังได้นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าต้องการ body composition หรือว่าองค์ประกอบร่างกายแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเป็นยักษ์นะครับต้องการใหญ่ยักษ์แบบเหมือนเป็นนักเพาะกายร่างยักษ์นะครับ การวิ่งก็อาจจะไม่เหมาะกับคุณครับ แต่ว่ายังไงก็ตามครับในปัจจุบันครับ ผู้คนนะครับไม่ได้สนใจแค่การมีกล้ามแล้วนะครับ แต่ว่าผู้คนครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ ปัจจุบันคือต้องการทุกอย่างนะครับ คือต้องการทั้งกล้ามเนื้อด้วยนะครับ และต้องการทั้งตัวของ performance ด้วย ต้องการเอากล้ามเนื้อไปใช้งานจริงด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นยุคที่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อัปเดตนะครับ คุณเนี่ยตามหลังคนอื่นในไกลมากๆจริงๆครับ เพราะว่าเราก็จะมัวแต่เล่น weight แล้วก็โชว์กล้ามใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้โชว์กล้ามครับ แต่ว่าเอากล้ามเราเนี่ยนะครับไปใช้วิ่งจริง ไปใช้ว่ายน้ำไปใช้ปั่นจักรยานนะครับ ไปใช้ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถเล่นกีฬาได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ นั่นเองครับ ซึ่งส่วนตัวผมนะครับผมเนี่ยนะครับเข้าสู่โปรแกรม Hybrid Athlete Training นะมาได้สักประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ อันนี้คือครบเดือนพอดีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในช่วงแรกคือผมมีแต่กล้ามนะครับ ผมมีแต่มวลกล้ามเนื้อนะครับ แต่ผมไม่มีความทนทานเลยนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในระบบของการเพาะกายมานานครับ พอไปวิ่งปุ๊บนะครับ มันก็จะร้าวรานนะครับ เจ็บเอ็นร้อยหวายบ้าง เจ็บน่องปวดน่องนะครับ ปอดทำงานไม่ดีหัวใจเต้นรัวเลยนะครับผม คือวิ่งเนี่ย แบบวิ่งใกล้ๆนะครับ วิ่งช้าๆเนี่ยหัวใจทะลักไปโซน4นะครับ แต่ 30 วันผ่านพ้นไปครับผม 4 สัปดาห์ผ่านไปครับ จริงๆเนี่ยนะครับผมวิ่งมาเนี่ยเกินเดือนแล้วนะครับ วิ่งตั้งแต่ตอนสักประมาณแบบร่วมๆเดือนครึ่งมาแล้ว เพราะว่าตัวผมเนี่ยรู้ตัวว่าผมเนี่ยจะต้องไปแข่ง Hyrox ใช่ไหมครับผมก็จะมีการเริ่มซ้อมวิ่งแล้ว แต่ว่ามันยังไม่จริงไม่จังนะครับ ทีนี้นะครับพอผ่านมาได้สัก 2-3 อาทิตย์ครับผมเริ่มมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวขององค์ประกอบร่างกายของผมมันเริ่มเปลี่ยนไขมันของผมเริ่มลดลงนะครับตัวผมเริ่มเบาลง และผมเริ่มวิ่งได้ดีขึ้นครับล่าสุดนะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ7วันที่ผ่านมาเนี่ยครับผมสามารถวิ่งได้นะครับใน 7 วันนะครับผมวิ่งได้ 54 กิโลถือว่าวิ่งได้เยอะมากนะครับสำหรับคนที่ซ้อมวิ่งใหม่ๆนะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ support ทำให้ผมเนี่ยนะครับสามารถวิ่งได้ไกลขนาดนี้และวิ่งได้เยอะขนาดนี้คือการฝึก strength training นะครับผมรู้ว่าจุดอ่อนของผมคืออะไรใช่ไหมครับดังนั้นนะครับผมเปลี่ยนโปรแกรมเลยนะครับจากเดิมนะผมเล่นเพื่อให้กล้ามสวยนะครับไม่ใช่แล้วนะครับผมเล่นเพื่อให้ผมมีความทนทาน ผมเล่นเพื่อให้ผมมีความแข็งแกร่ง ผมเล่นเพื่อให้ผมสามารถที่จะวิ่งได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะไปแข่ง Hyrox ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับดังนั้น เป้าหมายของผมหลักๆนะครับในการฝึก weight training คือการที่ทำให้ร่างกายของผมมันมีความ perfect มากที่สุดในเรื่องของ performance นั่นเองครับทีนี้นะครับพอเราตีโจทย์แตกแล้วใช่ไหมครับแล้วเราทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องครับผมสิ่งที่เจอคือเวลาในการวิ่งใน 1 ชั่วโมงของผมเนี่ยนะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมวิ่งอยู่ที่ pace 8นะครับผม pace 7เกือบ pace 8นะครับคือพูดง่ายๆว่า วิ่ง 1 กิโลนะครับผมใช้เวลาประมาณ 8 นาทีนะครับล่าสุดนะครับผมวิ่งใน pace ที่ 5 ปลายๆนะครับผม 5.55 อะไรแบบนี้นะครับคือเบรกตัวของ pace 6 ลงมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบประทับใจนะครับจากเดิมที่แบบไม่ชอบการวิ่งเลยครับผมเบื่อการวิ่งมากๆครับเพราะว่าเราเป็นสาย เล่นบาสเกตบอลมาก่อนนะครับโดนจับวิ่งเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับโตมาก็ยังวิ่งอยู่ครับแล้วมันก็เบื่อหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ผ่านมาเพาะกายนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะกลับมาวิ่งใหม่นะครับแต่ล่าสุดนะครับผมกลับมาวิ่งแล้วนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ผมซ้อมผมจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ8ถึง10 กิโลนะครับจะไม่เคยต่ำกว่า 8 กิโลเลยครับต่อรอบการฝึกของผมครับเพราะว่าเวลาที่ผมไปแข่ง Hyrox เนี่ยนะครับผมจะต้องวิ่งทั้งหมด 8 กิโลด้วยกัน ทีนี้สิ่งที่เจ๋งมากก็คือ ในทุกๆวันนะครับที่ผมตบเท้าขึ้นลู่วิ่งนะครับแล้วก็เริ่มวิ่งนะครับผมเจอว่าตัวของน่องผมนะครับมีความทนทานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ที่มันน่าประทับใจและก็มหัศจรรย์มากกว่านั้นคือปอดและหัวใจของผมทำงานได้ดีขึ้นนะครับจากเดิมนะผมวิ่งเนี่ยนะครับความเร็ว 5.5 เนี่ยนะครับความเร็วเนี่ยความเร็วลู่เนี่ย 5.5 นะแต่ ผมเนี่ยหัวใจไหลไปโซน 4 นะครับล่าสุดนะครับวันนี้เลยครับผมล่าสุดวันนี้เลยครับก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปครับผมวิ่งมา 10 กิโลเมตรครับแล้วก็การเต้นของหัวใจเฉลี่ยของผมนะครับอยู่ที่ 157 ครั้งต่อนาทีครับ แต่ว่าอันเนี้ยนะครับผมจะมาเร่ง speed เนี่ยนะครับในช่วงประมาณกิโลท้ายๆนะครับ แต่ว่าช่วงประมาณ 6-7 กิโลแรกเนี่ยนะครับผมเลี้ยงหัวใจอยู่ที่ประมาณ 145 ถึง 150 ประมาณนี้ครับ ก็คืออยู่ในโซน 2 ของผม คือผมสามารถคุมโซนการวิ่งของผมได้ และความเร็วที่ผมใช้นะครับ จากเดิมเนี่ยนะครับความเร็วของเครื่องเนี่ยนะครับคือ 5.5 ล่าสุดผมวิ่งด้วยความเร็ว 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ คือจาก 5.5 เป็น 7 นะครับบนตัวของไอ้ที่กดบนลู่วิ่งครับซึ่งมันเร็วขึ้นมากครับทั้งที่ต้องบอกงี้ว่าคือเราเนี่ยนะครับไม่ได้วิ่งมานานมากแล้วนะครับผมตั้งแต่เป็นนักเพาะกายมาเนี่ยฝึกเพาะกายมาเกินครึ่งทศวรรษนะครับแล้วก็พอกลับมาวิ่งครับผมแต่ทีเนี้ยนะครับผมเชื่ออยู่หนึ่งอย่างครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เอาระบบ 2 อย่างมาควบรวมกันคือการฝึก strength train แล้วก็การฝึก endurance ครับมันส่งเสริมกันนะครับมันทำให้ร่างกายของผมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับตัวของไขมันส่วนเกินของผมเนี่ยลดลงโดยที่ผมเนี่ยนะครับยังไม่ได้ diet เลยนะครับผมยังไม่ได้ diet เลย ผมกินแป้งเยอะด้วยนะครับผมกินขนมปังนะครับผมกินน้ำพวกอิเล็กโทรไลต์พวกนี้นะครับเยอะมากนะครับแล้วก็สิ่งที่เจอคือผม lean ลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือตัวของมวลกล้ามเนื้อครับผมยังคงอยู่เหมือนเดิมทั้งที่ผมวิ่งครั้งละ8ถึง10 กิโลนะครับนี่คือเป็นการล้มล้างความเชื่อแล้วก็เป็นการ ตบกระบาลตัวเองแบบแรงมากจริงๆ คือแบบว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เราไป บอก กับคนชาวช่องเนี่ยนะครับบอกกับชาวช่องว่าถ้าเล่นเวทเสร็จแล้วนะครับ อย่าได้ไปวิ่งเชียวนะ เพราะว่ามันจะทำให้เสียกล้ามเนื้อนะครับ จริงๆเนี่ยนะครับมันมีกลวิธีอยู่มันมีวิธีการในเรื่องของการที่แบบเราเล่นเวทอย่างไร แล้วพอเราไปวิ่งเนี่ยนะครับร่างกายจะไม่สูญเสียตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยครับมันมีวิธีการอยู่นะครับซึ่งระบบการฝึกเนี่ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังว่าเราจะเล่นเวทอย่างไร ให้เราสามารถที่จะไปวิ่งได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวสูญเสียกล้ามเนื้อครับมันจะต้องมีการเติมตัวของพลังงานเข้าไป มันจะต้องมีการปรับในเรื่องของระบบการฝึกต่างๆ นานาครับซึ่งเดี๋ยววันหลังเนี่ยนะครับผมจะมาเจาะลึกรายละเอียดให้ฟัง แต่สิ่งที่ผมได้นะครับจากการอยู่ในระบบ Hybrid Athlete ครับหนึ่งนะครับคือผมยังคงยกได้หนักอยู่เหมือนเดิมนะครับผมยังสามารถ lat pulldown ได้เกือบหมดตับนะครับผมยังคงดึงข้อได้ ผมสามารถ bench press นะผมน้ำหนักเนี่ย80-85 กิโลได้นะครับโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในท่า goblet squat เนี่ยนะครับผมสามารถที่จะ squat ได้ค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหลังส่วนล่างเพราะงั้นผมจะไม่แบกบาร์โอเคไหมครับเพราะว่าถ้าผมแบกบาร์เนี่ยนะครับผมมีอาการหลังระเบิดแน่นอนนะครับบอกงี้เลยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับ การที่ผมอยู่ในระบบการฝึกในรูปแบบนี้ครับผมทำให้ ความทนทานของผมเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นล่าสุดนะครับ ผมลองซ้อมในระบบของ Hyrox ดูนะครับผม สิ่งที่ผมเจอคือผมสามารถควบคุมการหายใจได้ ผมมีความแข็งแรงนะครับ และผมมีความทนทานมากขึ้นแบบแต่กว่าแต่ก่อนมากๆนะครับ ไม่เคยคิดว่าระยะเวลาเพียงแค่เดือนอาจจะเดือนนิดๆครับผมเดือนหนึ่งอาจจะเวอร์ไปนะครับ เดือนประมาณเดือนกับอีก 1-2 สัปดาห์ครับผม มันสามารถเปลี่ยนแปลงตัวของ performance ของเราได้มากขนาดนี้ครับ ผมมีความทนทานเพิ่มมากขึ้น ผมยังคงมีพละกำลังที่สุดยอดอยู่นะผมยังแบบสามารถเข็น sled น้ำหนัก 153 กิโลอะนะครับ ระยะทาง 50 เมตรได้นะครับผม ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าผมสามารถที่จะเข็นได้ และผมสามารถที่จะไปวิ่งต่อได้ และพอวิ่งเสร็จปุ๊บ ผมสามารถลงมาแล้วก็สามารถที่จะฝึกในฐานต่อๆไปได้ โดยที่อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าผมสามารถทำได้นะครับ และสามารถทำได้จบด้วยนะครับ ไม่มีอาการอ่อนล้ามากจนเกินไป ไม่มีอาการหน้ามืดเป็นลมหรืออาเจียน ไม่มีเลยนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆเลยที่ผมได้รับนะครับ จากการที่ผมเติมในส่วนของระบบการฝึก endurance เข้ามาในตัวของระบบการฝึก weight training ของผมด้วยเช่นกันนะครับผม ดังนั้นนะครับก็อันนี้คือจะเป็นการอัปเดตนะครับเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมครับ คือแน่นอนเลยว่าผมแข็งแรงแบบผมรู้สึกว่าผมแข็งแรงมากกว่าตอนที่ผมเป็นสายเพาะกายอีกนะครับ และผมรู้สึกคล่องแคล่วมาก ผมรู้สึกแบบตัวเองแบบกระฉับกระเฉงมากๆ รู้สึกตัวเบา แต่ในขณะเดียวกันก็พอเวลาไปวิ่งใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดี แล้วก็สงบลง แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าการที่จะไปเพิ่มกล้ามนะเว้ย อันนี้คือเราสามารถที่จะไปวิ่งได้ เราสามารถที่จะ วิ่งได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ และเราสามารถที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้นได้นะครับ มีทั้งตัวของกล้ามเนื้อนะครับ มีทั้งตัวของพละกำลัง มีทั้งตัวของความทนทาน วิ่งได้ดีนะครับผม แล้วก็ปอดหัวใจของเราก็แข็งแรง และผมก็รู้สึก healthy มากๆ ในภาวะณขณะนี้เลยทีเดียวครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับ ให้ทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมเข้าสู่ระบบ Hybrid Athlete เนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับโค้ชปูแน่นบ้างนะครับ ก็บอกเลยว่าอันเนี้ยนะครับต้องเอาตัวเองมาทดลองก่อนครับผมจะยังไม่ train ใครโอเคไหมครับจะยังไม่เอาใครมา train ในระบบ Hybrid Athlete นะครับแต่ว่าผมก็จะมาคอยแชร์ในส่วนของข้อมูลนะครับอยู่เรื่อยๆ ว่าการฝึกแบบไฮบริดตรงนี้นะครับมันจะต้องฝึก weight training อย่างไรนะครับต้องวิ่งอย่างไร จะต้องกินอาหารอย่างไร ซึ่ง detail เรื่องของการกินอาหารเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเป็นมหากาพย์ครับเพราะมันจะมีความซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าการเพาะกายด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่าสาย Hybrid Athlete เนี่ยนะครับผมต้องกินอาหารอย่างไร แต่ยังไงวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนครับมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่ามันเกิดเรื่องที่สุดยอดขึ้นกับผม แล้วผมก็ อยากจะแชร์มากๆนะครับผมมันอึดอัดนะครับอยากจะบอกอยากจะเป่าประกาศให้โลกรู้ว่าแบบเฮ้ยกูมีความทนทานแล้วนะเว้ยกูวิ่งได้วันละ10 กิโลนะเว้ยซึ่งแบบว่าแม่งไม่เคยทำได้มาก่อนเลยครับผมรู้สึกประทับใจกับตัวเองมากครับแล้วก็เริ่มคิดนะครับเริ่มคิดเบาๆว่าแบบเอ๊ะหรือว่าจะไปลองลงงานวิ่งแบบ5 5K 10K ดีหรือว่าจะลองซ้อมเพื่อไปฮาล์ฟมาราธอนดีเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้พยายามเอาชีวิตให้รอดจากการแข่ง Hyrox ก่อนนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมไปสมัครแข่งสปาร์ตันเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนสายเต็มตัวแล้วแหละนะครับจากเดิมเป็นสายเพาะกายนะครับคือเบื่อแล้วนะครับกับการที่แบบโชว์กล้ามไปวันๆนะครับคือแบบไม่รู้จะโชว์ไปทำไมแล้วนะครับคนก็รู้อยู่แล้วว่าเรามีกล้ามนะครับแต่อยากจะเอากล้ามเนื้อของเราเนี่ยครับมาใช้งานจริงนะครับผมซึ่ง การเดินทางของโค้ชปูแน่นเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับแต่ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ